ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นชุด 3 ตัวนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 15 กันยายน 2566 ค่ะ ชุด 3 ตัวแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้นะคะ 149 046 และ 164 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กนะคะ เจ๊ให้ 3 หางค่ะสำหรับชุด 3 ตัววันนี้ ส่วนชุด 2 ตัวจะมีอีก 1 ใบนะคะ ก็จะลงประมาณ 1 ทุ่มนะคะ โดยปกติเจ๊ก็ส่งแนวทางประมาณ 1 ทุ่มค่ะ ฉบับนั้นจะเป็นชุด 2 ตัวนะคะ ตอนนี้เจ๊ส่งเข้ามา 1 ฉบับค่ะ ก็คือฉบับนี้นะคะ 149 046 และ 164 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ถ้าใครชอบแนวทางของเจ๊ก็สามารถตามได้เลยนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาชุด 3 ตัววันนี้ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ